สวัสดีครับ พบกับผมบัสนะครับจากช่อง B.B Battery นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องจั๊มสตาร์ทเครื่องนี้นะครับ ว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เครื่องจัมป์ตัวนี้นะครับมาพร้อมความจุที่ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งสามารถใช้เป็น power bank ชาร์จอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนค่าแรงที่ใช้ในการจ่ายตอนสตาร์ทนะครับ ก็มาสูงสุดที่ 500 แอมป์นะครับ ซึ่งสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 3,000 ซีซีได้สบายๆนะครับ ยกเว้นดีเซลนะครับ ดีเซลยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับยังมีจุดเด่นอีกประการหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำก็คือตัวสายจัมป์ตัวนี้นะฮะเป็นสายจัมป์แบบอัจฉริยะนะครับ สามารถป้องกันการคีบผิดขั้วได้นะครับ ไม่เกิดการช็อตนะครับ แล้วก็ป้องกันการจ่ายกระแสไฟเกิน ในกรณีที่เราสตาร์ทแช่นานเกินไปนะครับ ระบบจะทำการตัดถ้าอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ในเครื่องจัมป์เราเนี่ยครับสูงเกินไป ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวจั๊มสตาร์ทนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากสายจัมป์บางรุ่นนะครับที่ไม่มีระบบตัดก็คือแบบนี้นะครับ บางรุ่นจะมีไอ้กระเป๋าแดงๆกระเป๋าเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ 1 คีบผิดไม่ได้ ถ้าคีบผิดแล้วก็ช็อต 2 ก็คือไม่มีระบบตัด หมายความว่าถ้าเกิดผู้ใช้งานเนี่ยสตาร์ทไปเรื่อยๆสตาร์ทไม่หยุดสตาร์ทแล้วสตาร์ทอีกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเครื่องจัมป์เนี่ยนะครับ มันเกิดการ overload แล้วก็ร้อนแล้วอาจจะบวมหรือระเบิดได้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องจัมป์ตัวนี้นะครับใช้สายจัมป์แบบอัจฉริยะ ก็ protect ความปลอดภัยไว้ให้ผู้ใช้งานได้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการทดสอบการจั๊มสตาร์ทนะครับกับรถยนต์ Subaru XV คันนี้นะครับ ซึ่งมี CC อยู่ที่ 2,000 cc นะครับ แล้วก็ผมจะใช้วิธีจั๊มสตาร์ทแบบถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ โดยให้เครื่องจั๊มสตาร์ทเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนแบตเตอรี่ในการจั๊มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดูว่าสามารถจั๊มสตาร์ทได้สูงสุดกี่ครั้งนะครับ เดี๋ยววิธีการนะครับ มันก็จะมีช่องในการเสียบสายจั๊มสตาร์ทเข้าไปนะครับ เราก็เสียบเข้าไปนะฮะตามช่องของมันนะครับ พอเสียบเข้าไปนะฮะจะมีสถานะบอกปริมาณความจุขึ้นมานะครับ เต็มนี่ก็คือ 4 ขีดนะครับ แนะนำว่าอย่างน้อยๆควรจะมีสัก 3 ขีดนะครับ หรือ 4 ขีด ค่อยทำการจั๊มสตาร์ทนะครับ ในกรณีนี้เราได้ทำการชาร์จมาจนเต็มแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนี่ผมได้ทำการถอดขั้วบวกนี้ออกไปแล้วนะครับ เราก็ถอดออกไปเลยนะครับ ใช้สายลบนี่นะครับ จะคีบที่ขั้วลบตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะคีบตรงตัวถังของเครื่องยนต์อย่างนี้ก็ได้นะครับ สายบวก เราก็มาหนีบกับขั้วบวกของรถยนต์นะครับ โอเค เมื่อเราทำการเปิดกุญแจนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้น แปลว่าระบบเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟติดสักดวงนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดมองเห็นว่ามันเป็นสีแดงอาจจะเป็นแสงสะท้อนนะครับ โอเคอ่ะเปิดกุญแจรถได้เลยครับ เรากดปุ่มบูตนะครับ ให้เครื่องยนต์ให้ตัวจัมพร้อมทำงานนะครับ เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยเราทำการถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็กดปุ่มบูตได้ สัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้นเนี่ยหมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยพร้อมทำงานแล้วนะครับอ่ะสตาร์ทได้เลยครับ โอเค ปิดแอร์ด้วยครับผม โอเค ก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำกันอีกสัก 3-4 ทีดู หรือว่าเดี๋ยวผมจะลองทำไปเรื่อยๆดูว่ามันทำงานได้แค่ไหนอ่ะดับแล้วสตาร์ทใหม่ครับ โอเค ครั้งที่ 2 เริ่ม โอเคอ่ะดับเครื่องเลยครับ ขอลองครั้งที่ 3 นะอ่ะครั้งที่ 3 เริ่ม โอเค ดับเลยครับ ครั้งที่ 4 เริ่ม โอเค ดับเครื่องเลยครับ ลองสังเกตไฟสัญลักษณ์ตอนนี้มีไฟสีแดง สลับสีเขียวแสดงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เราสตาร์ทไปได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ มีสัญลักษณ์ลักษณะนี้ขึ้นนะครับ หมายความว่าตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยทำการตัด ไม่จ่ายไฟให้ระบบแล้ว เนื่องจาก อาจจะมี อุณหภูมิที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสูงเกินไป นี่นะครับที่เป็นระบบ protect ตัวเครื่องจัมเราก็รอให้อุณหภูมิตัวเครื่องจั๊มสตาร์ทเนี่ยลดลงนะครับ สักพักหนึ่งแล้วก็ทำการดึงสายจัมเนี่ยออกจากตัวเครื่อง แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ แล้วก็ลองกดปุ่มบูตดูไฟสถานะสีเขียวแสดงขึ้นมาอีกครั้งเนี่ย แสดงว่าเครื่องก็พร้อมทำงานแล้ว แต่ถ้ายังกระพริบสลับกันระหว่างสีเขียวกับสีแดงอยู่นะฮะก็แสดงว่าตัวเครื่องยังไม่พร้อม ทำการสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงออกดูนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ดู โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดปุ่มบูตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูว่า เครื่องพร้อมให้เราจัมสตาร์ทหรือยังนะครับ โอเค ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่น่าจะเกิน 1 นาทีนะครับ เครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะลองสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ครั้งที่ 1 ดับเครื่องเลยครับ ครั้งที่ 2โอเค ดับเครื่องเลยครับ ครั้งที่ 3 โอเค ดับเครื่องเลยครับ ครั้งที่ 4 สตาร์ทเลยครับ โอเค ก็ ดับเครื่องได้เลยครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ เราสามารถทำการจั๊มสตาร์ทแบบนี้ได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ เครื่องก็จะทำการตัด การจ่ายไฟให้ระบบ ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ ค่อนข้างจะโอเค เดี๋ยวผมจะลองทำการคีบ สลับขั้วดูนะครับว่า จะมี ระบบการป้องกันยังไงนะครับ เบื้องต้นก็ถอดสายจัมนี้ออกก่อนนะครับ สวมขั้วแบตเตอรี่เข้าไป โอเค เสียบ สายจัมเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ผมจะลองเอาขั้วลบหนีบเข้าไป ส่วนฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ ผมจะลองเอา ขั้วบวกของเครื่องจัมหนีบเข้าไป จะสังเกตว่าจะมีสัญญาณดังปี๊ดขึ้นมาพร้อมกับไฟสีแดงกระพริบนะครับ ใน ตัวอักษรตรงนี้ที่เขาเขียนไว้นะคือว่าสัญญาณไฟตรงนี้ก็คือ reverse ก็คือการคีบผิดขั้วนะครับ ก็จะไม่เกิดการช็อต หรือว่า เกิดผลกระทบอะไรกับตัวเครื่อง ก็ถือว่าเป็น สายจัมป์อัจฉริยะที่ค่อนข้างจะปลอดภัยกับการใช้งานมากนะครับ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ก็ยังมีไฟ LED ให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ อเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ ใช้เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ใช้เป็นไฟฉายก็ได้ แล้วก็ใช้ จั๊มสตาร์ทรถยนต์ได้ด้วยนะครับ กรณีเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่สามารถตามคนมาช่วย พ่วง หรือว่าจอดรถในมุมอับที่ไม่สามารถเอาสายพ่วง หรือว่าเอาแบตเตอรี่ หรือว่าเอารถมาเจาะพ่วงได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ เราสามารถมี power bank พร้อมจั๊มสตาร์ทได้ภายในตัวนะครับ ก็แนะนำครับว่าเครื่องนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่มีความปลอดภัยใช้งานง่าย น้ำหนักเบานะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ เราจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอนะครับ ก็เตรียมพบกันครั้งต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ